ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมซีเขตนะครับทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ collabo ดังดิจิมอนก็เข้าเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เข้าเกมได้ตอนเที่ยงนะนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า ตอนนี้แจก100คนนก แล้วก็5ตัวกาชา รอบนี้เหมือนผมเห็นเวลเวลมาว่าจะเป็นหยุดเวลาอีกแล้วใช่ไหมถ้าหยุดเวลามาอีกแม่งโคตรโกงอุ้ย ได้จากหอคอยอีก100พี่ด้วยเมื่อกี้แล้วก็ตั๋วอีกนะเราไปลุยกันดีกว่าตั๋วน่าจะพอมีอยู่นิดนึงสำหรับไอดีหลักของผมนะครับ ผมน่าจะแบ่งเปิดแล้วคืนนี้วันที่31นะครับ น่าจะเพิ่มโอกาสตอน4 ทุ่มของคืนวันนี้นะครับ ทุกคน ตัวคู่เทพน่าจะเป็นตัวไอ้ตัวนี้ไหม งานยามิโทจิ อ๋อออกไปปฏิบัติการ ตัวนี้ออกไปปฏิบัติการเหมือนจะไม่หยุดเวลาไป อ้าว แม่งผมโดนเหลี่ยมไม่ได้หยุดเวลา อ๋อหรือความสามารถหยุดเวลาอยู่ตรงความสามารถ hyper 9ดาวโคตรโกง หยุดกี่ตัวเนี่ย ตัวนี้มีหยุดนะครับ9ดาวมีหยุดไอตัวนี้ มีหยุด9ดาวไอตัวหน้าคล้ายกันไอตัวนี้มีหยุดไหมตัวนี้ไม่มีหยุดน่าจะเป็นเพิ่มแร่ขั้นไหน เพิ่มแร่ มันน่าจะขั้นแรกครับอันนี้น่าจะเพิ่มแค่300ไอตัวนี้ เพิ่มแร่เหมือนกันหูไม่รอบนี้มีทั้งหยุด โคตรโกงเลยนะแต่ไอสองตัวเนี้ยทำเล่นเล่นแบบเวลสีม่วงไม่ได้นะต้องทำขึ้น9ดาว โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าเฮ้ยผมลืมดู skill เลยด้วยโอเคครับผมขอรับ ตั๋วนิดนึงโหยเพชรกิวอีกเยอะๆ โอเคครับแล้วผมขอดูตัวฟรีกันทำอะไรได้ damage นะครับ 2,000% โอ้ damage 2 skill ถือว่าแบบไปฟาร์ม นอกโลกได้อยู่นะเป็นสายแบบพิบเลยตีป้อมรัวๆครับผม ตอนนี้เรามีเพชรอยู่300บี้ คู่เก่ง เราต้องได้เท่านั้นเป็นตัวอย่างไอตัวนี้นะ อิชิดะมายาโตะ เป็นสายว่องไวธาตุน้ำ damage ยกเลิกภาวะอมตะห้ามใช้ทักษะคล้ายๆลูเดียเลยนะ skill หนึ่ง เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ แล้วเพิ่มอัตราการใช้ทักษะแล้วก็เคลื่อนที่หุ้ยลูเดียผสมฟิตไม่ได้ตัวเนี้ย ดีเอาเรื่องแล้วขอดูตัวนี้พระเอกใช่ไหมน่าจะใช่ ยาโรมิ ไทจิโร่ อะไทจิโร่มาจากไหนวะเป็นสายพลังไฟนะครับทุกคน skill แรก สร้าง barrier ในพื้นที่ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวิด้วยนะโคตรดีอันนี้ดีอันนี้ดีนะเดี๋ยวดู skill damage ยกเลิกภาวะอมตะ5วิทำให้ศัตรูงะ5วินี่มันมีดัตสองวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปมาสุ่มกันดีกว่าเผื่อจะแบบจะเกิดสัก30ใบนะเราจะแบ่งเปิดแล้วกันเอามาครับผมขอตัวพระเอกมาก่อน แล้วผมขอเข้าอีกเครื่องนึงครับเป็น ID 2นะเผื่อแบบจะเกิดพร้อมกัน ไปครับผม5ใบแรก ป้าบ ริมหาดนะครับ นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายแล้วทีนี้ไปครับอีก5ใบ เดี๋ยวเข้า ID ลองไปด้วยสุ่มเดี๋ยวเราไปสุ่ม ID 3ด้วยในคลิปเนี้ยน่าจะแบ่งเปิด ไม่รู้จะ ID ไหนเปิดกี่ใบนะน่าจะอีก2 ID น่าจะเปิดอย่างละ10นะครับเพราะตัวไม่ค่อยมีนะครับ กบ7ดาวอันต้ามาทำไมครับนี่ ไอตัวนี้น่ารักเลยนะตัวสีเขียวเนี่ยที่มีอะไรบนหัวเนี่ย โอเคมาซื้อต่อ ตอนนี้น่าจะไปรอบที่3แล้วป่ะ15ตัวแล้ว ป้าบ เฮฟวี่เมทัลเดี๋ยวเราเพิ่มโอกาสดีกว่าอีกสัก3ครั้งไป ตามสูตร3ครั้งตามสูตรเอ้ยผมลืมดูเกียร์เลยรอบนี้เกียร์น่าจะเป็นช่องไหนนะเดี๋ยวเรามีอยู่300B ด้วยไงเผื่อจะได้แบบ ถ้าแบบเกิดอยากจะได้แบบคู่เทพนะถ้าเกิดอะ <laughs> ป้าบโคนัสึ ไปอีก2ครั้ง แต่ตัวนี้เท่ดีนะไอ้ตัวนี้มันผมเคยเล่นตั้งแต่ตอนเด็กนะที่มันเป็นลูกกลมๆปุ๊บแล้วจะโยนไปที่พื้นมันจะกลายร่างเป็นไอ้ไดโนเสาร์มันน่ะ นะครับผมลุยต่อ ป้าบ ไปครับอีก2ครั้งไป ถือว่าจัดไปเลยไปละไม่รู้กี่บาทแล้ว ลืบ ดีโอนาด โอเคครั้งท้ายให้มันแบบเกิดหน่อยได้ไหมขอเกิดหรือเปล่า ID นี้น่าจะดับ โอเคครับเดี๋ยวเราลุยต่อ ครั้งท้ายต้องมาให้เห็นแววหน่อยละปลื้บเบานักโตขึ้นสวยครับพี่น้อง ส่วนเกียร์รอบนี้เป็นเกียร์สายเกียร์ช่องท้ายนะครับทุกคน อันนี้ดีนะไอเนี่ยเพิ่มพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเคครับดีทุกอันดูของ7ดาวของช่องกลางปะ พลังชีวิตลบต้าน skill ลดแร่อุ้ยพลัง ดีนะ ช่องกลางดีเลยแต่พลังโจมตีกายใช้ skill ต้าน skill ดีอยู่นะโอเคครับเกียร์ก็น่าจะใช้ได้ทุกชิ้นอยู่โอเคครับแล้วผมขอตัดไปที่ ID 3ดีกว่าเราไปสุ่มกันต่อ โอเคครับผมตอนนี้ก็ตัดมาที่ ID 3ที่เรียบร้อยครับทุกคนแล้ว ID นี้ผมมีตั๋วกี่ใบผมเมื่อกี้ผมเพิ่งรับจากตรงนี้ไป เมื่อกี้เหมือนจะได้14ใบนะจากไอ้ เขาวงกตโอเคครับ ID นี้เปิดสัก15ใบลองเชิญก่อนดีกว่าแล้วผมก็จะเก็บไว้อีกสัก10ใบน่าจะมีจับพาร์ทอีก5ใบนะ เราเข้าไปวิ่งได้เอาพวกเศษอะโอเคครับ ID นี้เปิด3ครั้ง จะเกิดหรือจะเจ๊งฮะจะร่วงหรือจะเจ๊งต้องได้สักตัวแหละวันนี้ ปราบ โอเค ได้มา1ตัว ID นี้แม่ง5ใบเกิด ชิเดดะยามาโตะโอเคครับผมขอแคปหน้าจอแบบ เท่ๆในทีนี้5ใบแบบไม่เพิ่มโอกาสแม่งโคตรดวงเดี๋ยวไปอีก ID หนึ่ง ID 3น่าจะเกิดอยู่น่าจะมีหยุด4ตัวนะตอนนี้ โอเคครับ ID นี้อีก5ใบอาจจะได้คู่เทพ <laughs> หวังไว้เยอะ ป้าบ โอเคถือว่า ไม่เป็นไรเราเกิดแล้วไง ID แบบผมมันเกิดแล้ว ป้าบปืบอีก2อีกครั้งเดียวดีกว่าครั้งเดียว หรือ2ครั้งไปเลยเพราะแบบคนมันกำลังจะเกิดนะ โอเคครับ ปลื้บปาวพเนจรไปข้างท้ายไป โอเคครับแล้วผมสุ่ม ID 2แบบไม่ต้องอัดคลิป <laughs> เพราะผมขี้เกียจสลับเครื่องนะดูดิ ID 2จะเกิดปะ ID 2ไม่อัดคลิปนะ ถ้าคน ID ไหนมันจะเกิดมันกี่ใบไม่เกิดนะ ID หลักแม่งต้องกี่ใบไม่เกิดโอเคครับ ID นี้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วผมไปปั้นมันนิดนึง ID ลองสุ่มอยู่ตอนนี้ ป้าบคนนี้เล่นน้ำ เรียบร้อยฮะแล้วผมสุ่มอีกสัก2ครั้ง ID ลอง โอเคโอ้โหแบบเท่เลย ปั้นหน่อยแล้วกันมีกบปะเนี่ย โอเควันนี้เป็นวันศุกร์พอดีก็อัพ ติดอย่างเดียวนะครับไม่มีกบ <laughs> โอเคครับแล้วผมทำคลิปรีวิวให้กันนะฮะขาดของไม่เยอะละ โอเคแล้วผมขอไปฟาร์ม ID นี้เดี๋ยวสุ่ม ID ลองอีกสัก10ใบ ID นี้เกิดแล้วเอาออกเลยกบบินน่ะ เป็นธาตุอะไรนะธาตุน้ำป่ะเมื่อกี้ผมลืมดู ธาตุน้ำว่องไวนะ ID ลองผมน่าจะเกลือผมได้ไอผมปั้นในตัวนี้เป็น9ดาวเนี่ยดูที่ขาดของไม่ดูไม่ได้เนี่ยต้องขึ้นล่างไหนสักล่างก่อนถึงจะดูได้นะ ถ้าผมปั้นตัวนี้9ดาวน่าจะมีหยุดถ้าสุ่มได้หยุดนะก็น่าจะมีหยุด5ตัวตัวนี้มีหยุดเหมือนกันนะ เฮ้ยครับ ID 2เกลือนะผมตุ่มหมดตัวละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มี ID หนึ่งที่ได้เกิด โอเคครับดีแล้วที่ผมแบบมี ID เยอะนะก็คลิปนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ